ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึก และความพยายามที่ต้องอาศัยการประกาศให้โลกได้รับรู้ การสร้างตัวแบบเงียบๆ คือกลยุทธ์อันชาญฉลาดสำหรับคนธรรมดาอย่างเรา ที่ต้องการสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องอาศัยกระแส หรือการยอมรับจากภายนอกในทันที เปรียบเสมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งใต้ผืนดิน ก่อนที่ต้นไม้จะผลิบานอย่างสง่างามเบื้องบน นี่คือแนวทางที่ช่วยให้เราก้าวหน้าไปทีละก้าวอย่างมั่นคง โดยเน้นการพัฒนาตัวเอง และการสร้างคุณค่าอย่างแท้จริง หัวใจของการสร้างตัวแบบเงียบๆ ความสม่ำเสมอและความอดทน แก่นแท้ของการสร้างตัวแบบเงียบๆ คือความสม่ำเสมอและความอดทน ไม่ใช่การกระโดดคว้าโอกาสใหญ่ๆ ที่มีโอกาสล้มเหลวสูง แต่เป็นการลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอในทุกๆ วัน คล้ายกับการหยอดกระปุกออมสินวันละบาท 2 บาท เมื่อเวลาผ่านไป เงินในกระปุกจะเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ การสร้างตัวแบบเงียบๆ คือการลงทุนในตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การพัฒนาความเชี่ยวชาญในด้านที่สนใจ หรือการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ โดยไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ในทุกย่างก้าว ทำไมการสร้างตัวแบบเงียบๆ จึงเหมาะกับคนธรรมดา ลดแรงกดดันและภาระทางอารมณ์ เมื่อเราไม่จำเป็นต้องรีบสร้างภาพลักษณ์ หรือพิสูจน์ตัวเองกับใคร เราจะรู้สึกอิสระที่จะได้ลองผิดลองถูก เรียนรู้จากความผิดพลาด และเติบโตไปตามจังหวะของตัวเอง ไม่มีสายตาจับจ้องที่ทำให้รู้สึกกดดัน ต้องรีบสำเร็จหรือต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก เปิดโอกาสให้เรียนรู้และพัฒนาอย่างลึกซึ้ง การทำงานอย่างเงียบๆ ช่วยให้เรามีสมาธิจดจ่อกับการพัฒนาตัวเองอย่างแท้จริง แทนที่จะเสียเวลาไปกับการสร้างภาพลักษณ์ หรือการประชาสัมพันธ์ เราสามารถทุ่มเทพลังงานไปกับศึกษาค้นคว้า ฝึกฝน และพัฒนาทักษะต่างๆ ให้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง สร้างความยั่งยืนจากรากฐานที่แข็งแกร่ง ความสำเร็จที่ได้จากการสร้างตัวแบบเงียบๆ มักจะมีความยั่งยืนมากกว่า เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากรากฐานที่มั่นคง จากความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ไม่ใช่ความสำเร็จชั่วข้ามคืนที่อาจจะเลือนหายไปได้ง่าย เพิ่มโอกาสในการค้นพบตัวเอง การทำงานแบบเงียบๆ เปิดโอกาสให้เราได้สำรวจความสนใจ ความหลงใหล และความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง โดยไม่ถูกจำกัดด้วยความคาดหวังจากภายนอก เราอาจค้นพบเส้นทางที่ไม่เคยคิดว่าจะเดิน และพบว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คิด สร้างความน่าเชื่อถือและความเคารพในระยะยาว เมื่อความสำเร็จปรากฏขึ้นในภายหลัง ผู้คนจะมองเห็นถึงความมุ่งมั่น ความพยายาม และความเชี่ยวชาญที่เราสั่งสมมา ซึ่งจะนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือและความเคารพอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความตื่นเต้นชั่วคราว ลงมือทำอย่างไรให้สำเร็จ แนวทางสำหรับคนธรรมดา เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้มีแผนการที่สมบูรณ์แบบ หรือมีเงินทุนมหาศาล เลือกสิ่งที่ทำได้ในวันนี้และลงมือทำทันที ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือวันละ 15 นาที ฝึกทักษะใหม่ๆ วันละ 30 นาที หรือสร้างผลงานเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด หาความรู้ใหม่ๆ จากหนังสือ คอร์สเรียนออนไลน์ หรือผู้เชี่ยวชาญ และนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานหรือในชีวิตประจำวัน โฟกัสที่การสร้างคุณค่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้คิดเสมอว่าจะสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้อย่างไร เมื่อคุณสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้มากพอ ความสำเร็จก็จะตามมาเอง สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อย่างจริงใจ ไม่ได้หมายถึงการวิ่งเข้าหาผู้คนเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เครือข่ายนี้อาจกลายเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันคุณในอนาคต จดบันทึกความก้าวหน้า แม้จะเป็นการทำงานแบบเงียบๆ การจดบันทึกความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยให้คุณเห็นพัฒนาการของตัวเอง และเป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไป อดทนและไม่ท้อถอย การสร้างความสำเร็จต้องใช้เวลา จะต้องเจออุปสรรคและความท้าทายมากมาย จงอดทน เรียนรู้จากความผิดพลาด และลุกขึ้นสู้ใหม่เสมอ รักษาความเป็นส่วนตัวและไม่โอ้อวด เมื่อคุณเริ่มมีความสำเร็จบ้าง อย่าหลงระเริง จงรักษาความถ่อมตน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปอย่างเงียบๆ การสร้างตัวแบบเงียบๆ ไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก แต่เป็นการเลือกที่จะสร้างความสำเร็จจากภายนอกสู่ภายนอก ด้วยความมุ่งมั่น ความอดทน และความสม่ำเสมอ คุณจะสามารถสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับชีวิต และเส้นทางอาชีพของคุณ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ความสำเร็จที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นอย่างงดงามและยั่งยืน โดยที่ไม่ต้องมีเสียงกลองประกาศชัยชนะในทุกย่างก้าว เพราะคุณได้พิสูจน์แล้วว่า คนธรรมดาอย่างเราก็สามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยวิธีที่เงียบงันและมั่นคง